สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้เอาเจ้าSUMITOMO คันใหญ่ออกมายืดเส้นยืดสายนะครับ โอ้ เอาเลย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  ชนแล้วเดี๋ยวจะบอก อี ยกยก อีก ครับ ข้างหน้าก็เป็นบริษัทก่อสร้างสิบทิศนะครับ อีกอีกอีก เออ ครับเด็กโบกรถครับปาชาครับ <laughs> ใหญ่ก็ออกมายืดเส้นยืดสายไว้ก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็อีกสัก2 วัน แรงอย่างเดียวครับนี่ เอาทำไมไม่เอาลง <laughs> ไอ้ หลุนล้อนะครับ เอาทำไมไม่เอาลง เอาไว้ทำไม เอาลงวะ เอ๊ะเดี๋ยวยางมันรั่วนะ เมื่อกี้10 ล้อชายน้อยก็ได้ ออกไปยืดเส้นยืดสายเหมือนกันนะครับ เจ้าSUMITOMOคันใหญ่ก็ หลังจาก จอดหลายวันนะครับ มาวอร์มเครื่องหน่อยครับ ดูครับเด็กโบกรถครับแม่ดู พอแล้ว โอ้ เอา ก็ออกมายืดเส้นยืดสายก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับ
พี่เขามาอ่ะ คนอะไรในทำใจน้ำพึ่งอ่ะอ้าวใครครับมาก็มาครับ
โน เออ
อยู่แล้วนั่น
อยู่บ่ ไม่ไรดอก
ขับรถกูเอารถกูกลับคืน
ไง เจ้าขาที่หายไปไหนเลย เจ้าขาตัวเองนี่มันเป็น จะรุ่นแล้ว
ไม่เหรอ
เนี่ย หลังจากไปยืดเส้นยืดสายทำภารกิจนะครับ ก็เอามากับอูแล้วครับ ก็ยังเหลือเจ้าSUMITOMOนะครับ หนึ่งคันครับที่ยังอยู่ฟาร์มไก่นะครับ สองคันก็มาจอดอูนะครับ ใช่ ไปไหนมา เอกเอกเอก เอก เอกมา เนี่ยเป็นรถทีมงานครับ รถนอนครับนี่ เอกเอาอีกมา เออ เอก ดูครับที่นอนครับ
ที่นอนครับว่า
ที่นอนป่าชาครับนี่เอ้ย ยืมหน่อยวะ
อะไรวะอะไรกันแล้ว
ยืมหน่อยวะ
ยืมอะไร
นี่จะไปเอาไป น้ำมูล
ไปน้ำมูลทำไมไม่ใช่รถไปน้ำมูล
โอ้ยอย่าไปนอน
เติมไปเลย500
วู้ ไปน้ำมูลอะไรถึงงานหน่อย
แต่มันต้องคือจังหวะงัดปุ๊บนี่ ปั้งเลย
อยู่บ่เยอะ
นะอยู่
อยู่บ
น็อตมันขาด่ น็อตขาด
ได้
น็อตข้างใน ขาด
ตัวใดขาด
น็อตข้างใน
เอาตัวดึงโซ่นะ
ประจับโซ่
หน่อยโหด
ไอ้สื่อตัวยูมาใส่
มึงเห็นอันนั้นป่ะ เอาตัวอยู่
ตัวยูเลย
นะตัวอยู่อยู่นะ
อันไหนนะ ในเหี้ย
ยังไงเป็นยังจำ
มันใส่สูไปเลยดี
นะ ตัวประมาณ
ครึ่งอยู่
ก็บอกเอา6 ล้อมาจอดนะ เอาไปจอด ทิมคือเนี่ย คันนี้ไอ้ คันใหญ่นี่น่าจะ อีกสัก2 วันหรือ3 วันนะครับ จะได้ไปทำงาน เที่ยวนะครับ ที่ยังค้างอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ออกแต่คันเล็กนะครับ เจ้า XCMG ก็ไม่ได้เอาลงจากเทรลเลอร์นะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ออกงานอีกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปอยู่ดูข้างในครับ เสร็จแล้วบ่นั่น ว่าลงมาล้างก่อน
เอามา
อู้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
โน่
ได้ก็สิประกล้าศขึ้น
ชิมดูไงมาไปถ่ายรูปมัน
เอ๊ะมันต้องเอาลงมาล้างก่อน
น้ำผู้เห็นนั่นเลย แล้วก็ลงเขาที่เหยียบ
โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไว้คุณมีน้ำเนาะ เอาตาแข็ง
วางยางนี่
คอยดีๆเด้อทำเล็ก
ไหนเองมีแล้วไปเอาต้นตรงโป่งไอ้ตรงที่บอก
ตัวหลังคาอ่ะ
เออ
กูอะไรเนี่ยกูไม่ต้องทางเลย ยาสีแดง